อ่ะสวัสดีครับทุกคน นี่ครับเรามาเจอ เสือดำสปป.ลาวนะครับ ตัวนี้นะครับ หล่อนะครับสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องขออภัยทุกท่านนะครับหลายวันนี้ผมติดภารกิจ ต่างจังหวัดนะครับก็เลยไม่ได้มาทำคลิปให้ เดี๋ยวผมซูมใกล้ๆให้ดูครับ ใครนะครับ เอ่อที่ถามผมมาใน ข้อความ เยอะๆนะผมตอบตรงนี้เลยกันคือสนามนะครับยังทำการแสดงปกติ ใครที่ อยากดูก็มาที่สนามได้ แล้วก็ไม่อนุญาตให้ไลฟ์สด นะครับ แล้วก็แต่งกายให้สุภาพ ชุดขาวชุดดำก็ได้นะครับ เสือดำนะ ก็ ขอพูดภาษาม้ง นิดหน่อยนะครับ เอฟ ซี ชัดอิ่มรอ ยาซาใช้เจ เนี่ยชาดาวจุดตัวแบบไปรู้ล่องเหรอเพราะว่า ช่วงนอเอไปหนาเหมือนว่าเสียเจ ไปจีอนุญาตจอไลฟ์สด ยันในตัวเจ อ่าไลฟ์สดจีไลฟ์เหรอแล้วก็ ถ่ายได้วิดีโอไลฟ์ถ่ายวิดีโอ จะพูดไงดีอ่าเอาไว้ดูได้เออไฮดีเนาะเจคิดว่าเก่งภาษาม้งเจ๋งกว่าไฮดีเนาะ นี่ฮะ เสือดำสปป.ลาวนะครับ เอฟ ซี มาได้นะครับ มา ทางสนามนะครับ มีข้าวใหม่นะครับให้ทุกท่าน ดูความสดความพร้อม ก็พูดภาษาม้งไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยเก่งก็ ต้องขอโทษด้วย สมบูรณ์นะครับ เอฟ ซี ทางลาวมาเยอะๆนะครับมาชมวัวตัวนี้นะครับ โอเคสมบูรณ์นะ โอเคครับเราจะลาไป เราจะไปเจอกันวันที่สาม ตัวนี้กับลัคกี้เราไปเจอกันวันที่สาม